ไปดูอุบัติเหตุอีกหนึ่งเหตุนะคะสำหรับการเกิดเหตุรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์กลางสี่แยกในพื้นที่ของตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยเมื่อช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุรถชนกันกลางสี่แยกคลองแหถนนลพบุรีราเมศในเขตเทศบาลเมืองคลองแหค่ะเส้นทางขาเข้าเมืองหาดใหญ่ที่เกิดเหตุพบว่าเป็นรถกระบะโตโยต้ารุ่นรีโวสีดำนะคะชนกับรถจักรยานยนต์โดยเป็นการชนกันกลางสี่แยกพอดีแล้วก็ชนกันอย่างรุนแรงทำให้รถจักรยานยนต์กระเด็นแล้วก็ถลายไปไกลเกือบร้อยเมตรทั้งคนแล้วก็รถนะคะตกลงไปอยู่ในคูข้างถนนคนขับเสียชีวิตคาที่ยังไม่ทราบชื่อว่าเป็นใครเพราะไม่มีเอกสารใดๆติดตัว ส่วนรถยนต์กระบะเพราะว่าด้านหน้าพังเสียหายยับเยินส่วนคนขับก็รีบลงจากรถออกมาจากจุดเกิดเหตุและเป็นรถหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งนะคะจากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ได้ขับเลี้ยวขวาตัดผ่านสี่แยกและเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถกระบะขับมาด้วยความเร็วและเป็นทางตรงค่ะจึงพุ่งชนรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวแบบเต็มๆและก็รุนแรงเพราะว่าแทบจะไม่เบรกทำให้ทั้งรถและคนกระเด็นไปไกลเกือบร้อยเมตร ส่วนสาเหตุตำรวจจะทำการตรวจสอบอีกครั้งนะคะว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิดที่ขับฝ่าสัญญาณไฟแดงและก็จะมีการตรวจสอบชื่อผู้เสียชีวิตและคนขับรถกระบะเพื่อดำเนินคดีต่อไปด้วยค่ะ